เพื่อนๆกำลังมองหาและก็กำลังจะเปิดตัวละครโปรดอยู่หรือเปล่าครับผมขอแนะนำเจ้านี่เลย OverTopup Fanpage มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน เป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานมากกว่า 5 ปี และตอนนี้นะฮะก็มีโปรโมชั่นราคาเรทเพชรคุ้มๆตามภาพเลยนะครับ ใครสนใจผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปก็สามารถกดลิงก์เข้าไป และก็ขอให้ได้ตัวละครตามที่คุณหวังไว้นะครับผม
มานี่จะอธิบาย เดี๋ยวผมจะอธิบาย 9-1 9-2 9-3 นะครับ แต่ผมจะต้องปิดดนตรีก่อน เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์อีก เบื่อเบื่อ 9-1 นะครับผม ด่านนี้นึกออกแล้วด่านนี้ที่ผมเล่นให้ท่านผู้ชมดูเมื่อวานนะครับ ก็เป็นด่านที่ step แรกคือเอาตัวมาอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะดัน ถังเนี่ยไปทางซ้ายนะครับให้มันเป็นทะเลเพลิงนะครับตัวที่จะมาเนี่ยก็ต้องเป็นตัวที่ speed สูงแล้วก็ใช้ tactic teleport ไปอยู่ตรงนู้นนะครับไม่งั้นมันจะแบบ มันเดินไม่ถึงอ่ะมันเดินต้องเอาตัว teleport ไปแล้วก็ค่อยเดินไปตีทีหนึ่งนะครับ แล้วก็นอกจากนี้คือเราจะวางถังไว้ข้างหลังเพื่อให้ถังข้างหลังเนี่ยมันระเบิดใส่ตัวข้างหลังทำ damage ไปบ้างนะครับ เดี๋ยวดู ซึ่งการวางถังไว้ข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวไอตัวศัตรูมันจะถีบเรากระเด็นมาโดนถังเองไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดูนะปึ๊บเนี่ย แล้วถังมันก็จะระเบิดเป็นลูกโซ่อย่างนี้นะครับ
むむ。
หลังจากนี้ก็ใช้ไฟนะครับในการที่จะดักศัตรูหรือตอดศัตรูไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ step เดิมครับโดนไฟตอดไปเรื่อยๆนะ ส่วนโจรก็จะอยู่ฝั่งซ้ายเพื่อเตรียมที่จะหลอกล่อมอนนะน้ำแข็งก็ทำให้มอนเนี่ยมันมาถึงเราได้ยากนะครับผม
むむ。どれがいいかな。あれ？ベラが強くなった。
เนี่ยมอนมันก็สะอุกสะอึกของมันไปนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยไม่มีอะไรครับ
むむ。
แต่ว่ามันจะต้องเล่นใหม่เรื่อยๆเพราะว่าบางจังหวะคือ เราโดนเพลี่ยงพล้ำโดนมอนฆ่าตายนะครับ ไอตัวแอดนี่ก็มายืนหลบไปเรื่อยๆนะถ่วงเวลาไปเรื่อยๆให้ไอพวกเนี้ยโดน damage ไฟตายก่อน ไม่งั้นคือมันจะทะลักเข้าไปมันจะมียุ่งยากซับซ้อนหน่อยตอนช่วงสุดท้ายครับที่มันจะเป็นพวกธนูที่จะทำ damage ยากนิดหนึ่งนะครับ จะเป็น damage ยากนิดหนึ่งเพราะมันไม่มาโดนไฟเหมือนในพวกนี้นะ
どれがいいかな。
ไอ้พวกนี้มันวิ่งวิ่งมาโดนไฟไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตายแต่พวกธนูเนี่ยยุ่งยากนิดหนึ่งครับแล้วก็แอดด้วยแอดก็เป็นตัวป่วนเราแอดข้างหลังเนี่ย จะเป็น2ตัวนี้ที่ป่วนนะครับ
むむ。
แล้วก็ใช้ไฟนะครับในการที่จะ จัดการกับ ศัตรูที่วิ่งมาหาเราข้างล่างไปเรื่อยๆนะครับ น้ำแข็งก็ถ่วงเวลาไประหว่างนี้ก็ให้มันโดนไฟสะอึกไปเรื่อยๆ โจรก็ถ่วงเวลานะครับ
どれがいいかな。
เอาถังวางให้มันเดินติดถังมันจะได้อ้อม แล้วก็เตรียมที่จะใช้ถังระเบิดใส่มันด้วยนะครับ แล้วทำไมมันมืดเงี้ย <laughs> หน้าจอทำไมมันมืดเงี้ย
どれがいいかな。
หน้าจอทำไมมันมืด
ベラが強くなった。
กลายเป็นกลางคืนไปซะงั้นเนี่ย แต่ว่าคงจะดูเห็นดูรู้เรื่องกันอยู่แหละ
かな。
แล้วก็ใช้ถังระเบิดไปนะครับ เอาตัวไฟช่วยยิงอะไรไปนะ นี่โชคดีที่ผมฟลุกโดนไม่ตายนะ ถ้าตายนี่จะปวดหัวมาก game over เลยนะ โชคดีที่ไม่ตาย แล้วก็พยายามที่จะ
どれがいいかな。
ฆ่ามันนะครับก็ตัวนี้ก็พยายามใช้ถังระเบิดไปใส่ถังใหญ่นะ
おバカさんが一人減ったね。
ตัวนี้ก็พยายามลากไปให้โดนถังด้านหลังนู้นนะครับ
ルマさんが転んだ。
ลากให้ไปโดนถังข้างหลังนู้นเนี่ย แต่ก็ต้องกะจังหวะดีๆกว่ามันจะไปถึงนะครับ เทิร์นแบบว่าคาบเกี่ยวปริ่มๆมาก กว่ามันจะไปถึงถังเนี่ย
どれがいいかな。
นี่จะมาถึงถังแล้วนะครับ
どれがいいかな。
ผมก็เอาตัว damage เตรียมที่จะมา คือผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมผมไม่ตีไม่เข้าหรือยังไงนะ
どれがいいかな。
เลยไม่ยอมตีต่อเมื่อกี้ เพราะมันใกล้ตายอยู่แล้วนะ อาจจะตีไม่เข้ามั้ง เช็คแล้วตีไม่ตายอะไรเงี้ย นี่ก็ลากมาโดนไฟแล้วก็
どれがいいかな。
เอาไฟซ้ำครับ ผ่านสำหรับ 9-1 นะครับ ต่อไป 9-2 นะครับ 9-2 9-2 เป็นไง 9-2 โอเค 9-2 อันนี้มันเป็นด่านที่ผมไม่ได้เล่นให้ดูเมื่อวานละ ก็จะเป็นด่านที่ ทำให้มอนเนี่ยเมื่อวานผมก็เล่นให้ดูในด่านนี้ ก็คือทำให้มอนเนี่ยติดไฟไปก่อนทางขวา
ぼーっとしてんじゃないよ。
ทางฝั่งซ้ายก็ใช้แท็กติก teleport มา แล้วก็
あんたの狙い通りだ。
ผลักมันตกไปก่อน1ตัวนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ให้มันโดนไฟตอดไปเรื่อยๆนะ ไอ้ทางฝั่งซ้ายก็เหมือนกัน เดี๋ยวก็ใช้อะไรก็ได้นะครับ ในการที่จะทำให้ถังไปกลิ้งไปทางซ้ายนะครับ
どれがいいかな。
ใช้ถัง
おバカさんが一人減ったね。
ตัดกำลังมอนไปแล้วก็ตายไปก่อน1ตัวนะ แอดเนี่ยก็ไปถ่วงเวลาพวกธนูต่างๆไม่ให้มาป่วนตัวลึกๆนะครับ ไอ้นี้ก็ใช้ตัวน้ำแข็ง วางตรงๆวางน้ำแข็งตรงๆมันก็จะผลักไปโดนไอ้ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตอดมันไปเรื่อยๆ
ぼーっとしてんじゃないよ。
เนี่ยนะแอดก็จะหลบได้บ้างโดนบ้างอะไรแล้วแต่ว่ามอนมันตีกี่ครั้งนะครับ มันตีเกินก็จะโดนนะครับ บางทีมันตีท่าที่ไม่ใช่โจมตีเดี่ยวมันก็จะโดนตีเป็นวงกว้างก็จะโดนอย่างเงี้ยแล้วแต่เนี่ย ตอนนี้ก็จะเป็นการ หลอกล่อมอนนะครับ
ぼーっとしてんじゃないよ。
ให้เข้ามาใกล้ๆแล้วเราก็จะหาโอกาสในการผลักมอนนะครับ
いいよ。
เพราะว่าตัวธนูมันเป็นตัวที่ ยากที่จะ
どれがいいかな。
เดาทางมันอะ เนี่ยดักทางมันก็ยากเข้าไปใกล้มันเกินมันก็จะยิงเราตายนะครับ มันเลยจะต้องใช้ตัว แอสเนี่ยครับในการดึงมอนไปในจุดที่เราสามารถผลักให้มันตายทั้งหมดได้ใน turn เดียวกันนะ ไม่งั้นเนี่ย turn ถัดไปนี้ก็จะโดนธนูยิงตายนะครับและที่น่าปวดหัวกว่าก็มันก็จะมีฮิวประกบคอยฮิวให้เลือดเต็มไปเรื่อยๆใช้ไฟตอดไม่ได้เพราะมันมี
ぼーっとしてんじゃないよ。
healer นะครับ เนี่ยก็เลยต้องหลอกล่อมันมาเพื่อที่จะดันทีเดียวนะครับ
ぼーっとしてんじゃないよ。
むむ、どれがいいかな。
อันนี้ก็จะใช้ตัวน้ำแข็งนะครับ ผลัก2ตัวครับ
ぼーっとしてんじゃないよ。
แล้วก็อันนี้เหลือตัวเดียวครับ
いいよ。
むむ、どれがいいかな。
ตัวอื่นตัวนักเวทยังไม่ต้องใช้แล้วก็พาหนีเดี๋ยวโดนลูกหลงนะ แต่ก็โดนอยู่ดี
ぼーっとしてんじゃないよ。
แต่ดีที่เป็นตัวแรกเราไม่ game over นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผลักจบครับด่านที่2ครับ
あんたの狙い通りだ。
9-2 ครับ ต่อไป 9-3 นะครับ 9-3 เป็นยังไงครับ 9-3 เป็นยังไงครับไปดูนะครับ
共に戦おう。
9-3 นี้ก็จะเป็นด่านที่เมื่อวานที่ผมเล่นให้ดูด่านนี้แต่ว่ารู้สึกจะ fail นะครับ คือที่ผม fail เมื่อวานเนี่ยเพราะว่าผมลืมไป ว่าขอบ map เนี่ยก็ผลักมอนตกได้เมื่อวานนี้ผมก็ไปภาวะพะวงว่าเอ้ยนี่มันติดขอบ map เราผลักตกไม่ได้เราต้องคอยดึงมาตกลาวาไอ้นี่ก็เหมือนกันมันขอบ map ตกไม่ได้เราก็เลยต้องมานั่งพะวงดึงมันตกลาวาเลยอะไรเงี้ยจริงๆคือขอบ map ตกได้นะครับผมเฉพาะด่านนี้นะด่านอื่นไม่รู้นะแต่ด่านเนี้ยขอบ map มันตกได้เราก็เลย พยายามเอาตัวที่ผลักมอนได้ทั้งหมดมานะ แล้วก็พยายามเอาตัวเนี่ยที่ผลักมอนได้ไม่พอจะต้อง speed เยอะด้วยเพราะว่าถ้า speed ไม่เยอะเนี่ยไอมอนพวกเนี้ย มันก็จะมาตีเราถึงแน่นอนแล้วเราก็โดนแทบจะทีเดียวตายกันหมดเลยนะครับ เราเลยต้องเอาตี้ที่ผลักได้1แล้วก็2คือ speed สูงกว่ามอน2นะครับ5ตัวเนี้ย speed มอนspeed มากกว่ามอนทั้งแก๊ง นะครับ ก็เลยสามารถที่จะ ทำยังไงก็ได้ให้ turn แรกเราตีมัน หรือผลักมัน ในตัวที่เราเดินถึงเนี่ยให้ผลักมัน แล้วก็พอผลักเสร็จเนี่ยเราต้องกะให้ไอ้พวกที่เหลืออยู่เดินไม่ถึงด้วย ซึ่งโซนที่ผมมองว่าจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยก็คือโซนทางซ้ายเนี่ยครับบันไดขึ้นนะ มันก็จะเป็นโซนที่เราผลักมอนก็คือไอ้ตัวฮิวเนี่ยออกไปได้ แล้วก็เราก็เดินขึ้นไปทางไหนก็แล้วแต่ หนีไอ้วงทางขวามือ แล้วก็ทางซ้ายล่างแล้วก็ทางขวานะครับ สิ่งที่น่าปวดหัวในด่านนี้ก็คือมันมี option ของด่านก็คือมอนมันจะเดินมาตีเรา แล้วก็ถ้าเราตายเนี่ยมันจะได้เดินอีกต่อหนึ่งเป็นเดิน2ต่อนะครับ ยิ่งปวดหัวไปใหญ่เลย คือห้ามโดนตีอ่ะ นะครับ อ่ะผมจะทำยังไงมาดูกันนะครับ จะไม่ได้กด play คือใน turn แรกผมใช้
次は私の番。
step เดินไกลเลยเพราะว่าไม่งั้นมันเดินไม่พ้นแอดมันเดินไกลกว่าเรานะครับ
元気出して。
感謝します。
ผมใช้เดินไกลเลย แล้วก็อันนี้ก็ผลักมอนไปเลยครับ
指示を願います。おっと、ありがとさん。
นี่ก็ไม่มีอะไรครับ ยังเป็นสิ่งที่ทุกคนมองออกว่าผมทำอะไร
あんたの狙い通りだ。
ไม่ต้องอธิบายอะไรมากครับ คือแอดเนี่ยมันมี buff เดินไกลนะ ระวังอย่าอยู่ใกล้เกิน เชื่อรัศมีสีฟ้าไม่ได้หลังๆนี้ บางทีมันใช้นู่นนี่นั่น มันก็ทำให้ มัน
次は私の番。
มาตีเราถึงเฉยเลยนะครับ
それ。
อันนี้ผมก็ใช้ skill teleport มานะครับ แล้วก็ให้ เพื่อนเราเนี่ยมาช่วยกันดันมาช่วยกันอะไรนะครับ
指示を願います。ぼーっとしてんじゃないよ。
ช่วยกันผลักนะครับบางทีผลั
あんたの狙い通りだ。
กตัวเดียวไม่ถึงนะ เราจะต้องเอาเพื่อนมาดันหนึ่งต่อ แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งมาดันต่อตกก็มีนะ ต้องช่วยกันนะครับ จะเห็นว่าตัวธนูเป็นตัวที่ผมเหลือไว้สุดท้ายเพราะผม คำนวณแล้วเนี่ยตัวที่อันตรายคือพวกตัว assassin นะครับ แล้วก็ตัวที่มันเป็นขวาน อันนั้นเราโดนทีเดียวตายแน่ๆแต่ตัวธนูเนี่ยไม่ใช่ว่ามันโดนทีเดียวไม่ตายนะ แต่ว่ามันจะมีบางครั้งที่แท้งของเราเนี่ยโดนโจมตีแล้วโดนด้านหน้า อันนี้อาจจะรอดอยู่ แต่ถ้าเป็นแอดเนี่ยยังไงก็ไม่รอด ถ้าเป็น X ก็คือไอตัวขวานยังไงก็ไม่รอดนะครับ แต่ธนูเนี่ยมีโอกาสอยู่ถ้าโดน อันนี้ตายช่างมัน เพราะว่าเรามีโควต้าตายได้ 2ตัวเราตายไป1ตัว
次は私の番。
指示を願います。ぼーっとしてんじゃないよ。
ช่างมัน นะเราก็เอาตัวที่แข็งๆเนี่ย
うせろ。
ไล่มา เพราะว่าโดนเนี่ยเห็นไหมภาวนาให้โดนตีแล้ว
まあまあかな。終わりではない。
次は私の番。
ไม่ตาย นะครับ ภาวนาให้โดนตีแล้วไม่ตาย
感謝します。ぼーっとしてんじゃないよ。くらえ。
อันนี้เราก็ยังไม่สามารถ
まだ
ผลักมอนตรงเมื่อกี้ได้
終わっちゃいないよ。
ผมก็เลยเอาแท้งเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆ เพราะผมคิดว่า2ตัวนี้น่าจะโดนธนูไม่ตาย ปรากฏว่าปริ่มสุดๆ อันนี้ก็พึ่งโชคพึ่งดวงด้วยนะ แล้วก็ turn ต่อไปเนี่ยก็มีซอกให้ผลักตกพอดีครับ อ้าวเธอเดินไปนู่น แต่เธอเดินไปนู่นก็มีโอกาสที่จะผลักโดนอยู่ดีครับ
次は私の番。
おっと、ありがとさん。
勝利はすぐそこです。
ยังเดินกันไม่ถึงแฮะ
ありがとさん。
นี่ก็จะเติมเลือดให้เต็มกันไปนะครับ ให้เยอะๆกันไป
肩慣らしは十分だ。了解。
ใช้ไอเทมเติมด้วยอะไรด้วยนะครับ โชคดีที่ยังไม่ตายทีเนี้ยเราก็ต้องช่วยกันมาผลักนะครับ ก็จบครับ
私に任せて。
了解。
ぼーっとしてんじゃないよ。
จบด่านที่เท่าไหร่นะ
あんたの狙い通りだ。
3แล้วใช่ไหม R-3 แล้วใช่ไหมต่อไป R-4 นะครับ R-4 ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
共に戦おう。
เฮ้ย R-4 ไปแล้วนี่ ก็คือด่านเมื่อกี้นี่ คือผมอธิบายครบแล้วใช่ไหม4ด่าน ก็คือครบแล้วครับ4ด่านเนี่ยครับ ก็เป็นการผ่าน4ด่านที่เป็นของสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดคลิปแยกไว้ให้เป็น 9-1 ถึง-4 เนาะ แล้วก็เดี๋ยวด่านบอสก็จะแยกต่างหากนะครับ